คอลัมน์ คนปลายซอยโดยเปลวสีเงิน วันนี้หัวข้อ เศรษฐา คนที่เราเลือกเอง คำพูดน่ะเหมือนพญาอินทรี แต่ผลงาน เหมือนนกกระจอก ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตของคนไทยก็เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องน่ากังวลอยู่ จึงได้สั่งการให้นำคนของเราออกมาโดยเร็วที่สุด ส่วนเรื่องอื่นเป็นเรื่องรอง ขณะที่เรื่องของการช่วยตัวประกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเท่าเทียมกัน นายกเศรษฐาบอกกับนักข่าวก่อนบินไปประชุมที่จีนเมื่อวาน 16 ตุลาคม 2566 แต่ปรากฏว่า ในบรรดาแรงงานไทยในอิสราเอล ตายเพิ่มรายวัน ที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็ยังไร้แววหวัง ที่รอรัฐบาลช่วยขนย้ายกลับประเทศอีกร่วมหมื่น ดูตามจำนวนกับความเป็นไปได้ในการขนกลับได้เที่ยวละระดับร้อย เดือนนี้กลับหมด หรือชาติหน้าหมด ก็ยังไม่แน่ใจ เศรษฐาพูดคำใหญ่คำโตทุกวัน ผมสั่งโน่นผมสั่งนี่ทำงานด้วยปากแล้วก็ เก่งและไวจริงๆผมใช้ช่องทางทางการทูตทางหน่วยข่าวกรองมีการคุยกันระหว่างข่าวกรองต่างประเทศและการทหาร นอกจากนี้ยังใช้ช่องทางที่ไม่เป็นทางการ ภาคประชาสังคมหรือ NGO ที่มีเครือข่ายอยู่ในประเทศต่างๆเป็นเรื่องที่เราพูดคุยมาโดยตลอด โดยกระทรวงการต่างประเทศพูดคุยกับทุกฝ่ายทั้งปาเลสไตน์และอิสราเอลเพื่อขอคนของเราให้กลับมาได้อย่างปลอดภัยเร็วที่สุด อย่างไรก็ตามสถานการณ์ขณะนี้ยังไม่เป็นที่ไว้วางใจ แต่ทุกคนที่นี่และกองทัพไทยพยายามหาช่องทางเพิ่มมากขึ้นในการเพิ่มเที่ยวบินเอาคนไทยกลับมาให้ทันในสิ้นเดือนนี้ให้หมด ใครฟังก็นึกว่านายกไทยคนนี้เป็นพ่อทุกสถาบัน ช่างใหญ่โตมากบารมีคับประเทศคับโลกซะจริงๆแต่ที่ผมสั่งผมสั่งผมสั่งนั่นน่ะ เข้าสัปดาห์ที่2แล้ว ผมสั่งผมสั่ง ผลที่ได้ก็คือสั่งขี้มูก คนงานไทยตายเพิ่มทุกวันเฉียด30ศพแล้ว บาดเจ็บอีกต่างหาก ดูเส้นทางทางการบินไปรับแรงงานไทยกลับ แทนที่จะบินตรงได้จากไทยไปอิสราเอล 7-8 ชั่วโมง กลับต้องบินอ้อมโลกเป็น10กว่าชั่วโมง เพราะประเทศอาหรับบางประเทศทั้งที่มีสัมพันธ์อันดีกับไทย แต่เขาไม่อนุญาตให้ไทยบินผ่านน่านฟ้าของเขา เพราะอะไรนะหรือ ก็เพราะปากไวงานโวของนายกเพื่อไทยคนนี้นั่นแหละ เขาถล่มกัน ตัวเองยังไม่ทันรู้เหนือรู้ใต้ ก็ตาหูตาแหกทวิตข้อความ เลือกข้าง เที่ยวประนามข้างโน้นข้างนี้เขา กรรมจึงไปตกกับคนงานไทย คุยกับปาเลสไตน์ คุยกับอิสราเอล คุยทั้งเป็นทางการไม่เป็นทางการ แถมให้ NGO ช่วย แต่ผลของขี้โม้ มีแต่ตายเพิ่มแต่ละวัน ถ้าเศรษฐามีเครดิตกับมิตรประเทศจริงตามคุยนะ ป่านี้คนงานไทยได้ออกจากอิสราเอล ไปรอเครื่องบินไทยมารับในประเทศที่3นานแล้ว แต่นี่แค่ขอบินผ่านน่านฟ้าเขายังไม่ให้ แล้วคิดสิ รอกลับร่วมหมื่น แต่ขนกลับมาได้แค่เที่ยวละเป็นร้อย ขณะเดียวกันทั้งปาเลสไตน์ทั้งอิสราเอล กระชับพื้นที่ ถล่มใส่กันชนิดเอาให้ถึงขั้นล้างเผ่าพันธุ์ แล้วคนไทยร่วมหมื่นนั้น มีที่ให้ยืน ให้หลบกระสุน หลบจรวดสักกี่ตารางเมตร นอกจากคำว่าผมสั่ง กับคำคุยโตแล้ว ไม่เห็นแววเลยว่า เศรษฐามีแผนอะไร แก้ไขสถานการณ์นี้โดยคนไทยไม่ต้องเสี่ยง 50-50 ผมไม่อยากพูดว่า นี่ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกอยู่ คนงานไทยจะไม่ตกอยู่ในสภาพนี้ แผนการลำเลียงออกจากอิสราเอลจะมีทางเลือกทำให้เร็วกว่านี้ โดยมิตรประเทศพร้อมช่วยเหลือมากกว่านี้ แต่ก็นั่นแหละ เศรษฐาเพื่อไทยเป็นนายกและรัฐบาลที่คนไทยเลือกแล้ว เหมือนคนกทมที่เลือกชัชชาติเป็นผู้ว่า ก็ต้องชื่นชมขมขื่นกันไป ถุยน้ำลายใส่เขา มันก็ตกกลับใส่หน้าตัวเองตามแบบเรียนประชาธิปไตยตกเบ็ด ทำพูดเท่ก่อนบินไปจีน เรื่องอื่นเป็นเรื่องรอง เรื่องช่วยตัวประกันเป็นเรื่องที่สำคัญเท่าเทียมกัน เศรษฐาเอ้ย สมเพชนัก ถ้ารู้จักเรื่องหลักเรื่องรองน่ะ ในสถานการณ์อย่างนี้ที่มีชีวิตคนงานไทยเป็นหมื่นรอเป็นรอตาย ไม่มีผู้นำประเทศคนไหนหรอก ที่เห็นการไปประชุมต่างประเทศเป็นเรื่องหลักกว่าการไม่ไปเพื่ออยู่เพื่อช่วยคนไทยกลับประเทศ ผมอาจไม่ลุ่มลึกในคิด เท่าความเลิศล้ำของคนระดับนายกเศรษฐา ที่พูดคำว่าเท่าเทียม โดยลืมไปว่าในรัฐบาลกูเอง นักโทษเท่ากัน ทักษิณนอนชั้น 14 แต่นักโทษคนอื่น นอนคุก เป็นนายกเดือนกว่า เดินทางไป 8 ประเทศ จะทำสถิติแข่งยิ่งลักษณ์ที่ประหนึ่งนายกรัฐบาลโลก 3 ปีเดินทาง 53 ประเทศกับอีกหนึ่งช่องหมารอด เอาละ ขอวกกลับมาเรื่องของผมหน่อย เมื่อวานทำหน้าที่ผู้นำสารของวัดทรายขาวที่สงขลา คนละแห่งกับวัดทรายขาวที่ปัตตานีมาบอก ให้ช่วยกันสร้างองค์หลวงพ่อทวดที่ประเทพยานโมลี เจ้าอาวาสองค์กรสร้างค้างไว้ครึ่งองค์เมื่อ 20 กว่าปีก่อนให้เสร็จสมบูรณ์ ผู้ศรัทธาในหลวงพ่อทวด ทราบก็โอนเงินเข้าบัญชีวัดกันมากมาย ตอนแรกเบอร์บัญชีที่ผมบอกต้องสแกนผ่าน QR Code ก็โอนกันไม่ได้ ตอนนี้ทางวัดส่งเบอร์บัญชีใหม่มาให้แล้ว และท่านก็โอนกันไปแล้ว ผมดูสลิปการโอนที่ท่านส่งมาให้ทาง Facebook เปลวสีเงินและอีกหลายทาง โอ้โห มากมายจนผมนำมาบอกกล่าวแต่ละนามไม่หมดแน่ ต้องขอเวลารวบรวมนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการอนุโมทนาบัตร ช่วยระบุชื่อนามสกุลและสถานที่อยู่ของท่านมาให้ละเอียดด้วย ผมจะรวบรวมให้ทางวัดจัดส่งมาให้ ใช้ลดหย่อนภาษีได้ ผมก็ปลื้มใจ ไม่คิดว่าจะมากมายหลายท่านขนาดนี้ ทางวัดเองยังตกใจ เช้าขึ้นมาโทรศัพท์ดังรับไม่ทันทั้งวัน ถามเรื่องเบอร์บัญชีที่สับสน ผมเองก็ทั้งตกใจและวิตก เพราะมีบางท่านส่งข้อความมาเตือน ประมาณว่ารู้จักวัดนี้ดีหรือเปล่า ให้ระวัง เพราะเดี๋ยวนี้การหลอกลวงมีเยอะ ก็ขอบคุณที่เตือน เตือนแล้วช่วยกันสร้างด้วยก็ยิ่งดี ทานะทานัง แปลว่าการให้ การให้จบตรงที่จิตตั้ง เมื่อจิตตั้งดีแล้ว มุ่งตรงที่การสร้างองค์หลวงพ่อทวด ไม่วอกแวก ไม่ได้ให้เพราะรำคาญ จุกจิกคนมาขอ หรือให้แล้วคิดระแวงโน่นนี่ แบบนี้ถึงให้ร้อยล้านพันล้าน ทานนั้นประหนึ่งปลูกพืชพันธุ์ที่เขาตัดต่อ ต้นโตแต่มีแต่ใบ ไร้ดอกไร้ผล บารมีแห่งทานนั้นจะสมบูรณ์ดีตรงจิตตั้งขณะให้ เมื่อจิตตั้งดีแล้ว แม้ผู้รับนำทานที่เราให้ไปใช้ผิดประสงค์ บาปกรรมจะตกอยู่กับผู้รับเขาเอง เราไม่ต้องไปห่วงสิ่งนั้น กับรูปหล่อครึ่งองค์หลวงพ่อทวด มีที่มาที่ไป ผมเคยอ่านข่าวเมื่อปี2 ปีก่อน จะลำเลียงมาไว้ที่วัดทรายขาว ก็เชื่อได้ในเจตจำนงที่วัดจะสร้างองค์หลวงพ่อทวดให้ครบสมบูรณ์ 20 กว่าปีมาแล้ว ทำไมจึงไม่มีใครสร้างให้สมบูรณ์ คำตอบสั้นๆของผมเอง คือหลวงพ่อทวด ท่านรอโดยประสงค์ให้พวกเราผู้มีบุญวาสนาร่วมกัน ได้สร้างเพื่อชีวิตที่สมบูรณ์ของเราทุกคน เมื่อโอกาสที่สมควรมาถึง ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ขั้นแรกช่วยกันหล่อองค์หลวงพ่อซึ่งใหญ่โตมาก รองรับส่วนศีรษะครึ่งองค์นั้นให้เป็นองค์หลวงพ่อทวดครบสมบูรณ์ก่อน ผมแอบมั่นใจว่าสำเร็จแน่ด้วยบารมีหลวงพ่อทวด นี่ ทางวัดส่งภาพถ่ายมาให้บ่ายวาน บอกว่าคุณบรรทูลล่ำซามทราบข่าว ท่านซื้อแคชเชียร์เช็คจำนวน2 ล้านบาท มอบให้เจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทยสงขลานำไปถวายท่านเจ้าอาวาสพระครูสังฆรักษ์พิเชษจิตตปาโลที่หน้ารูปหล่อศีรษะหลวงพ่อทวด ผมก็อนุโมทนาจิตเจตนาอันแน่วแน่ของคุณบรรทูลต่อหลวงพ่อทวดนี้ จะเกิดพลานิสงส์มีผลต่อชาติพระศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนในทางกว้าง ฝากไว้เป็นมรดกแผ่นดินสืบไป โดยคุณบรรทูลในฐานะมัคคนายกคือผู้นำทางประเสริฐ อีกหลายท่านครับ ให้เลขาพยายามแกะแต่ละรายชื่อตาม LINE ตามเฟซตามเว็บตาม YouTube ของไทยโพสต์ที่ท่านส่งสลิปการโอนและแจ้งชื่อมารวบรวมไว้เพื่อทยอยลงเป็นการตอบรับ อ้อ เกือบลืม เรื่องสำคัญที่ไม่สำคัญแต่ต้องบอกท่านอีกเรื่องคือ ศุกร์ 20 ตุลาที่จะถึงนี้ ครบรอบไทยโพสต์ขึ้นปีที่ 28 ขอเชิญทุกท่านแวะมารับประทานอาหารตั้งแต่เที่ยงไปจนกว่าท่านจะเบื่อรับประทานไปเอง ที่ไทยโพสต์สำนักงานใหม่ ประชาชื่น 46 อยู่ถนนประชาชื่นริมคลองประปามาทางเตาปูนอยู่ซ้ายมือมาทางพงเพชรงามวงวานก็อยู่ขวามือ ระหว่างแดนชนแดนกรุงเทพนนทบุรี ปากทางเข้ามีป้ายร้านไก่ย่างเขาสวนกวางนั่นแหละ ตรงเข้ามาตันอยู่ตรงนั้น คงร้อนหน่อย แต่ไม่เป็นไร ก่อนกลับหยิบมาดามเฮงติดมือไปอาบน้ำให้ชื่นใจด้วย เมื่อวานเสี่ยขาวคุณวรรณชัยส่งมาให้เรียบร้อยหลายสิบลังเป็น20 ปีรวมแล้วก็เป็นพันลัง เสี่ยขาวไม่เอาตังเลยสักบาท ผมก็ชอบแฟนๆไทยโพสต์ก็ชอบ ถ้างานไทยโพสต์ขาดสบู่มาดามเฮงคงเซ็งงานไม่เป็นงาน เรากลายเป็นของคู่กันไปแล้ว เอาละครับคุยมากไปวันนี้ราหูยกย้ายจากให้โทษไปเป็นราหูให้คุณและคุ้มครองคนดีมีศีลมีสัตย์ พุทธะ ตั้งไว้ที่ลมหายใจ ชีวิตใหม่ สุขสดใส มีกับพวกเราทุกคนแน่นอน คอลัมน์ คนปลายซอยโดยเปลวสีเงิน